อยากคุ้ย username หรือ password บนเครื่องเป้าหมายคำสั่งอะไรคะสาระห้าเก้าค่ะ กับ grep ที่มันพ้องกับคำว่า grab เนาะนะคะ แต่เราจะไม่ได้ไปสั่งอาหารหรือว่าจะไป grab ใครจะไปคว้าใคร grep ในที่นี้หมายถึง global regular expression print นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่ามี pattern อะไรที่มันก็คือ regular regular expression หรือ regex เนาะนะคะ ที่มันตรงกับไฟล์เป้าหมายใน parameter ของ grep นะคะ ช่วยปริ้นข้อความที่มันตรงกับ pattern นั้นออกมาหน่อย บรรทัดนั้นออกมาหน่อยนะคะ นี่คือคำสั่ง grep ซึ่งเวลาเรารู้สึกว่าฉันอยากจะหาข้อความบางอย่างที่มันตรง pattern นะคะ หรือตรงข้อความอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราก็มักใช้คำว่า grep ใช่ไหมคะ และส่วนใหญ่เราก็มักใช้ต่อด้านหลังเป็น pipe line ต่อเป็น standard in นะคะ จาก output ของคำสั่งอื่น เช่น cat อ่าเช่นนะคะ ถ้าเกิดว่าฉันไม่คิดอะไรมากเลยก็ cat ดอกจันใช่ไหมคะ แล้วก็ pipe เนาะนะคะ แล้วก็ grep ใส่ pattern ซึ่งปกติ pattern มันก็จะเป็นเรียก basic expression ใช่ไหมคะ basic regular expression หรือ บี อาร์ อี เนาะมันก็จะไม่สนใจอีกเครื่องหมายสารพัดอย่างข้างในว่ามันจะเป็นเครื่องหมายประหลาด มันเช่นเราอยากหาคำว่า username เราอยากหาคำว่า password อ่ะเราก็ใส่ไอ้เครื่องหมายฟันเอ่อ single quote แล้วก็ password อะไรอย่างนี้เป็นต้น มันก็จะไปหาข้อความคำว่า password ใช่ไหมนะคะ ในไฟล์ที่ output มาจาก cat star นะคะ ซึ่ง cat มันมาจากคำว่า concatenate การที่ cat star ก็คือ cat ทุกอย่างอยู่ใน directory นั้นๆนะคะ input เข้าไปให้ grep มานั่งหาว่าบรรทัดไหนมีคำว่า password บ้าง แต่คราวนี้อ่าเราก็ไม่ได้ต้องการแค่ password เราก็ต้องการ user ด้วย ถูกไหมคะค่ะ เพราะฉะนั้นใน pattern อย่างเงี้ยนะคะ เราก็ต้องการบรรทัดที่มีทั้ง username มีทั้ง password ทำยังไงคะ จะไปไป grep อีกอันหนึ่งไหมเนาะมันมีง่ายกว่านั้นนะคะ ในเมื่อเราบอกแล้วว่าเออไอ้ pattern น่ะมันโดย default มันเป็น basic ใช่ไหมคะ คุณก็สามารถทำเป็น extended ได้เนาะเป็น extended regular expression ได้ โดยใส่ flag ขีด e ใหญ่เนาะนะคะ หรือไม่ก็แปลงไอ้คำคำสั่ง grep เป็น egrep เพราะฉะนั้นใน pattern นั้นเนี่ยคุณสามารถใส่สัญลักษณ์ที่มันเป็นสัญลักษณ์ของ regex แบบ regex จริงๆอ่ะ เช่น คุณต้องการ username หรือ password คุณก็จะใส่ใส่คำเครื่องหมายที่เป็นขีดใหญ่ๆ เหมือน pipe line ใช่ไหมคะ ก็เป็น single quote username แล้วก็ pipe line password มันก็จะเป็น username หรือ password ใช่ไหมเออนะคะ แต่คุณต้องมี flag ขีด e ใหญ่ด้วย ไม่งั้นถ้าคุณไม่ใส่ปั๊บ คุณก็ต้องทำให้ e ตัวเวลามันอ่าน pattern ที่แบบ basic อ่ะ มันรู้ว่าอีกเครื่องหมายเนี่ยมันไม่ใช่เครื่องหมายธรรมดา คุณก็ต้องมีเครื่องหมาย escape backspace ใช่เอ้ backslash ใช่ไหมคะ หน้าไอ้ขีดเนี่ยมันจะได้รู้สึกว่าเออ มันไม่ธรรมดานะไอ้เครื่องหมายนี้มันแปลว่าอ่านหรือนะ ไม่ใช่ดู pattern ยาวเป็นข้อความ string ปกติ อะไรอย่างนี้เป็นต้น คราวนี้เวลาคนอยาก อ่านมันต้องมี username password อยู่สักไฟล์หนึ่งใช่ไหมเออแล้วไอ้ไฟล์นั้นมันอาจจะอยู่ใน directory ซ้อน directory คุณก็นึกถึงการค้นหาแบบ recursive ใช่ไหมคะ ซึ่งใน grep เนี่ยมันก็จะมี flag อีกอันหนึ่งชื่อขีด r เล็กเนาะนะคะ มันก็จะสามารถแบบ recursive ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณใส่ขีด e ใหญ่แล้วก็ r เล็ก อ่ามันก็จะแทนที่จะค้นแค่ข้อความที่ไอ้ไฟล์ที่มันอยู่ใน directory ปัจจุบัน มันก็จะ recursive เข้าไปใน directory อื่นๆซ้อนกันด้วย แต่นะคะ ถ้าคุณดู help ของ grep ซึ่งเวลาจะใช้คำสั่งอะไรเนี่ยคุณควรจะดู help ก่อนถูกไหมนะคะเออมันก็จะมีขีด r เล็กและขีด r ใหญ่ โดยที่ขีด r ใหญ่มันก็จะบอกว่า เฮ้ย มัน dereference นะนะคะ dereference recursive ซึ่งในปกติในโครงสร้างของ directory มันก็จะมีลักษณะของความแบบเขาเรียกอะไรคะ symlink ใช่ไหมเออแบบว่าสมมติว่าเออถ้าเกิดว่าลิงก์ไป directory นี้จริงๆอ่ะไปหา directory จริงแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งปกติมันจะไม่วิ่งไปหามันนะคะ คุณก็ควรจะใช้ขีด R ใหญ่แทนขีด R เล็ก คราวนี้ยังไม่จบค่ะ ประเด็นก็คือว่า เอ๊ะทำไมเราต้องจำเป็นต้องใช้ cat star ด้วยหรอ อะไรอย่างนี้นะคะ มันก็จะมีประเด็นว่าปกติอี grep เนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าคน grep star คือหมายถึงว่าดูจากไฟล์ทุกไฟล์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะข้ามไฟล์ที่เป็นไฟล์ประเภท binary หรือไฟล์ที่มัน executable นะคะ ก็คือไฟล์โปรแกรมที่มัน compile แล้วอะไรเงี้ย ซึ่งในนั้นมันอาจจะมี string string ที่คุณชอบใช้คำสั่ง string เติม s เพื่อหา flag หา username หา password ถูกไหมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมี flag อีกอันหนึ่งที่คุณควรจะใส่ก็คือขีด a เล็ก มันคือ all หรือให้หาข้อความในไฟล์ binary ด้วยนะคะ ซึ่งปกติถ้าคุณ cat star แล้วค่อยไปออกไปเนี่ยไอ้ cat เนี่ยมันอ่านทั้งหมดไฟล์ binary ฉันก็อ่านทั้งหมด มันก็เลยไม่ค่อยมีปัญหานะคะ แต่ถ้าเกิดคุณไม่อยากใช้ cat star pipeline ออกไป คุณใช้ grep ตั้งแต่ต้นเลยเนี่ย คุณก็ควรจะใส่ขีด a เล็กเข้าไปในกระบวนการด้วย ไม่พอค่ะ มันมีขีด i เล็ก ซึ่ง i เล็กมันก็คือแบบเขาเรียกว่าอะไรอะไม่มานั่งดู difference ระหว่างตัวเล็กตัวใหญ่อะ <laughs> นะคะฉะนั้นใน pattern ที่คุณใส่ว่า username หรือ password ถ้าคุณใส่ขีด i เล็กด้วยเนี่ยนะคะ มันก็จะไม่ดูทั้ง username ที่ u ตัวเล็ก u ตัวใหญ่ ฉันไม่สนใจ ฉัน grep มาให้หมดเลย อะไรอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นสรุปคำสั่งเนาะนะคะ ที่ควรค่าแก่การบันทึกไว้ในการคุ้ยหา username password นะคะ ก็คือ grep เนาะนะคะอ่าขีด flag มี flag อะไรบ้างคะเมื่อกี้นี้อ่ะอาจจะ e ใหญ่เนาะนะคะ ถ้าเกิดคุณไม่เปลี่ยนคำสั่งเป็น e grep เนาะนะคะ a เล็กเนาะนะคะ จะได้หาใน binary ด้วยนะคะ R ใหญ่ใช่ไหมคะ จะได้แบบว่า recursive ทุก directory เลย symlink symlink ชิก็ตามไปหมดนะคะอ่า I เนาะนะคะ มันจะได้แบบว่าแบบ insensitive เนาะนะคะ ไม่ได้มานั่งแบบว่าแบบดูว่าเออ U U ตัวเล็ก U ตัวใหญ่ฉันเอาหมดเลย อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ pattern ก็นะคะ ในเมื่อเราเป็น extended regular expression แล้วใช่ไหม e ตัวใหญ่ คุณก็ใส่ตรงๆได้เลย username แล้วก็เครื่องหมาย e pipe ใหญ่ๆนะคะ password ให้ค่ะว่าไม่ว่าคำว่า username หรือ password ใช่ไหมคะ ใน single quote เนาะนะคะ แล้วก็ เป้าหมายก็เป็น star เนาะจะได้หาทุกไฟล์นะคะ recursive ทุกไฟล์เนาะแล้วก็อย่าลืม สอง เครื่องหมายมากกว่าเนาะ slash dev slash null นะคะเผื่อว่าถ้าเกิดว่ามันเกิดฟ้องว่าฮะเธอไม่มีสิทธิ์เข้า directory นี้เธอไม่มีสิทธิ์เข้าไฟล์นี้ก็ไม่ต้องฟ้องมาฉันไม่อยากได้บรรทัดพวกนั้นค่ะ แค่นี้มันก็เยอะแล้ว และเพิ่ม tricks ค่ะ ปกติเราก็อยากจะ test ใช่ไหมเออแบบ pattern นี้แบบหาไฟล์ได้ไหมตัวอย่างที่มันคว้ามาได้ยังไง ซึ่งปกติถ้าเกิดว่าเครื่องทั่วไปที่ใช้งานกันปกติคุณพิมพ์คำสั่งเมื่อกี้เนี้ยมันขึ้นมาพรึบแบบไม่รู้จบแน่นอนอู้ขึ้นมาเป็นร้อยเป็นพันบรรทัดนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากรู้อ่ะคุณก็อาจจะไปไอชุดคำสั่งเนี้ยไปคำสั่งเช่น head หรือ tail ใช่ไหมคะให้มันขึ้นแค่สิบบรรทัดบนหรือสิบบรรทัดล่างอะไรอย่างเงี้ยจะได้ดูเออมันคว้าอะไรมาได้แล้วตัวอย่างมันเป็นยังไงแค่ดูตัวอย่าง แต่พอคุณไปปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันจะกลายเป็น standard out ของคำสั่งก่อนเข้าไป standard in ของ head หรือ tail ซึ่ง e head หรือ tail เนี่ยมันไม่ได้ label สีสันบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยที่บอกว่าเออถ้าเกิดปกติคุณใช้ grep ปกติเนี่ยมันก็จะ label ว่าเออไอ้คำ keyword ที่เป็น pattern ที่คุณ grep เนี่ยมันอยู่ตำแหน่งไหนมันก็จะดูง่ายใช่ไหมคะแต่อันนี้มาแบบเอาไปเป็นสีเทาปกติเลยมันก็ดูยาก คุณสามารถใส่อีกข้อมูลตั้งต้นบนอีกคำสั่งตั้งต้นอย่าง grep ได้ด้วย dash dash color เท่ากับ always นะคะมันก็จะส่งข้อมูลที่เป็นสีสันบันเทิงที่มัน label สีสันสีแดงๆบนอีกข้อความ pattern ที่มันเจอในบรรทัดนั้นๆ ออกไปหา head หรือออกไปหา tail หรือออกไปหาคำสั่งอื่นด้วยนั่นเองค่ะ